ข้อคิดหนุนใจ
1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 7 จงละความกังวลทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน วันนี้ผู้เขียนเล่าว่าหลานชายคนโตของท่านชื่อเวสลีย์กำลังจะอายุครบ 16 ปีเต็ม และครอบครัวของท่านทุกคนจะรวมตัวกันจัดงานฉลองใหญ่ให้กับเขา เวสลีย์เป็นนักกีฬาวิ่งแข่งของโรงเรียน ผลการเรียนก็ดีทีเดียว เขาเป็นนักดนตรีเล่นกีตาร์ แล้วก็กำลังจะได้ใบขับขี่ และเรื่องที่ทำให้ผู้เขียนเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องนี้ เรื่องที่เขาจะได้ใบขับขี่นี่แหละ ผู้เขียนคิดว่าบรรดาเด็กวัยรุ่นทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วชอบขับรถเร็ว ถึงแม้ว่าเด็กพวกนี้จะเรียนรู้เรื่องกฎหมาย เรื่องอะไรดีๆกันแล้วก็ตาม แต่บางทีก็จะชอบขับรถไปพิมพ์ไป ส่งข้อความส่งไลน์ไป หรือไม่พูดโทรศัพท์ไป ตัวเวสลีย์เองมีรถส่วนตัวที่คุณพ่อคุณแม่ของเขาซื้อให้ก็เป็นรถที่ค่อนข้างปลอดภัยทีเดียว และตัวเวสลีย์เองก็เรียนวิธีการขับรถแล้ว เคยแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถในการขับรถได้อย่างดี แต่ตัวผู้เขียนเองนั่นแหละที่ยังคงเป็นห่วงเวลาเขาขับรถ ผู้เขียนจะอธิษฐานทูลขอพระเยซูคริสต์ให้คอยปกป้องเวสลีย์ทุกวัน เมื่อคืนวันเสาร์นี้เองที่ผู้เขียนตกใจมองดูนาฬิกาตอนนั้นปรากฏว่ามัน 5 ทุ่มแล้ว คืนวันเสาร์เป็นคืนที่เวสลีย์เองได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกได้ แต่ต้องกลับบ้านก่อน 5 ทุ่ม ผู้เขียนถามตัวเองว่าป่านี้เขากลับบ้านแล้วหรือยัง ถึงบ้านปลอดภัยดีหรือเปล่า คิดไปต่างๆนานา ความกลัวเข้ามาจับใจ คิดแต่เรื่องไม่ดีต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับมือใหม่หัดขับอย่างเวสลีย์ คืนวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันสุดสัปดาห์อย่างนี้ น่ากลัว เพราะมีนักขับมือใหม่ขับรถออกไปเที่ยวกันเยอะบนถนน คืนนั้นผู้เขียนผุดลุกผุดนั่ง แล้วก็ลุกขึ้นเดินจากห้อง ความจริงผู้เขียนเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่ามากี่คืนแล้ว นับตั้งแต่สมัยที่ลูกๆของผู้เขียนยังเป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำ แล้วคืนนั้นผู้เขียนเป็นห่วงหลานชายเสียจนอยากจะโทรไปหาเขาเองเลยทีเดียว แต่ก็ต้องห้ามตัวเองไว้ คิดว่ายังไงก็เป็นแค่ยายย่าไม่ใช่พ่อแม่ แล้วก็คิดได้ว่าตัวเองไม่ควรจะก้าวก่าย เลยทำได้อย่างเดียวก็คือกลับไปในห้องนอนหยิบพระคัมภีร์บนโต๊ะหัวเตียง เอาไปนั่งอ่านที่ห้องนั่งเล่น เปิดไปดูสดุดีบทที่ 91 ข้อพระวจนะที่พูดถึงการทรงปกป้องของพระเจ้า พระวจนะตอนนี้ช่วยผู้เขียนให้สงบอารมณ์ลงได้ทุกครั้งที่มีเรื่องวุ่นวายไม่สบายใจ ผู้เขียนบอกว่าท่านชอบที่อ่านและเห็นภาพที่พระเจ้าทรงปกป้องท่านด้วยปีกของพระองค์ และตัวท่านเองก็เข้าไปลี้ภัยใต้ร่มปีกนั้น คืนนั้นท่านอ่านสดุดีบทโปรดบทนั้นของท่าน3จบ อ่านจนในที่สุดรู้สึกความวิตกกังวลต่างๆเบาบางลงไป รู้ว่าตัวเองได้รับการทรงปลอบประโลมใจพร้อมที่จะกลับขึ้นเตียงนอนหลับ ความรู้สึกอบอุ่นใจกับพระสัญญาของพระเจ้าที่ว่าพระองค์จะทรงปกป้องเวสลีย์ให้ท่านด้วยพระองค์เอง
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่